thôi hay đó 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 ต้องโดดไม่ต้องกลัวเอาไปล่ละเออต้องเล่นตดยไม่ไได้ไปเดิเลยมต้องเยอปกรโดดยๆดีนะไเยไม่ไเดี๋ยวูจะจับมึงให้เองไปไปให้ฟังสั่งกูอย่างเดียวรดลงไนะไปเรุดลงรุดลงรดลง่แหลไปเดิได้ไ 情况啊！